มาหาผลบวกอนุกรมอนันต์ข้อนี้กันนะครับ3บวก2บวก4ส่วน3บวกไปเรื่อยๆนะครับบวก มีพจน์ทั่วไปก็คือ3คูณกับ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ1นะครับบวกไปเรื่อยๆอันนี้เป็นอนุกรมอนันต์นะครับ ให้นักเรียนสันนิษฐานว่าอนุกรมอนันต์นี้นะครับ เป็นอนุกรม เรขาคณิตหรือเปล่าโดยการตรวจสอบนะครับว่า อัตราส่วนเท่ากันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบนะครับ คุณครูจะใช้พจน์ที่2นะครับพจน์ที่2ก็คือ a 2นะครับพจน์ที่1ก็คือ3นะครับเอามาหาอัตราส่วนก็จะได้2ส่วน3นะครับ หรืออีกอันนึงนะครับ เอาพจน์ที่3ตั้งก็คือ4ส่วน3นะครับ4ส่วน3เราจะหารด้วย2นะครับ2ซึ่ง2ตัวนี้เป็น2ส่วน1นะครับ เราก็ใช้หลักการหารเศษส่วนนะครับตัวตั้งก็คือ4ส่วน3เปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วก็ กับเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษก็คือตัวหารตัวนี้ครับจาก2ส่วน1ก็เป็น1ส่วน2ตัดทอนครับ2 1เป็น2 2 2เป็น4นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ2คูณ1นะครับ ได้2ส่วนด้วย3คูณ1ได้3นะครับนักเรียนจะเห็นว่าอัตราส่วนเป็นไงกันครับ อันนี้เท่ากับ2ส่วน3อันนี้ก็เท่ากับ2ส่วน3เช่นกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอนุกรมที่กำหนดให้นะครับเป็นอนุกรมเรขาคณิตแน่นอนนะครับ อนุกรม ที่กำหนดให้ เป็นอนุกรม เรขาคณิต นะครับ ซึ่งนะครับ r ซึ่ง r เท่ากับ2ส่วน3นะครับ พอเป็นอนุกรมเรขาคณิตนะครับนักเรียนจะต้องพอเป็นอนุกรมเรขาคณิตให้นักเรียนพิจารณา absolute r นะครับ โอเคนะครับ ต่อนะครับพิจารณา absolute r ซึ่ง r อัตราส่วนร่วมของเราคือ2ส่วน3 absolute 2ส่วน3มีค่าเท่ากับ2ส่วน3ทีนี้2ส่วน3มากกว่าหรือน้อยกว่า1ครับ นักเรียนดูว่า2ส่วน3ตัวนี้เป็นเศษส่วนแท้หรือเศษส่วนเกินนะครับถ้าเศษนะครับถ้าเศษน้อยกว่าส่วนแสดงว่าเป็นเศษส่วนแท้ นะครับจะมีค่าน้อยกว่า1นะครับ ซึ่ง2ส่วน3มีค่าน้อยกว่า1นะครับ ถ้าน้อยกว่า1แสดงว่าเป็นอนุกรม ลู่เข้านะครับ อนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่เข้า แสดงว่าหาผลบวกของอนุกรม ได้นะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ เราจะหาผลบวกของอนุกรมโดยใช้สูตรก็คือ a 1ส่วน1ลบ r นะครับ ผลบวก ของอนุกรม ก็คือ s infinity ของเราเท่ากับ a 1ส่วนด้วย1ลบ r แทนค่าลงไป a 1คือ อะไรครับ a 1คือ3 a 1คือพจน์แรกนะครับ a 1คือพจน์แรก 3ส่วนด้วย1ลบ r r อัตราส่วนร่วมคือ2ส่วน3นะครับ เท่ากับ ทีนี้เราจะทำตัวส่วนก่อนก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับเศษไว้เหมือนเดิมก็เป็น3ส่วน เพิ่มว่าตัวนี้เป็น1นะครับเราต้อง1ตัวนี้ส่วนด้วย1เราต้องทำส่วนให้เป็น3ดังนั้นเราต้องเอา3คูณทั้งเศษและส่วน นะครับ ก็จะได้3ส่วน3ลบออกด้วย2ส่วน3นะครับ ทีนี้ก็จะได้3ส่วน3ลบออกด้วย2ส่วน3ตัวนี้ก็จะได้1ส่วน3คือส่วนเท่ากันแล้วส่วนเป็น3นักเรียนก็เอาเฉพาะเศษนะครับก็คือ3ลบออกด้วย2มีค่าเท่ากับ1ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราทำไงต่อ มันก็ยังเป็นเศษส่วนอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนหารตัวนี้เป็นคูณกับเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็จะได้3นะครับคูณกับจาก3 1ส่วน3นะครับกลับขึ้นไปก็เป็น3ส่วน1นะครับ จริงๆแล้ว1ตัวนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ก็จะได้3คูณกับ3นะครับ3คูณ3ก็จะได้9ดังนั้นได้ผลบวกแล้วครับ ดังนั้น ผลบวกของอนุกรม นี้ คือ ตอบ9นะครับ โอเคครับ